สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกๆคน สวัสดีครับทุกๆคนนะครับ ก็มีหลายคนนะครับสอบถามพี่นิกกี้มาว่า ถ้าเกิดจดทะเบียนสมรสแล้วเนี่ยมันจะดียังไงนะครับ เอาง่ายๆพี่นิกกี้ไม่อยากให้เราถามสั้นๆห้วนๆแบบนี้นะครับอยากจะให้ลองไปศึกษากันเองดูบ้างนะครับ ว่าจดทะเบียนสมรสแล้วมันดียังไงแล้วมันเสียยังไงนะครับ แล้วเราก็ตัดสินใจได้นะครับ แต่สิ่งที่พี่นิกกี้มองเห็นว่า จดทะเบียนสมรสมันดียังไงก็คือว่ามันจะสามารถนำพาให้เราน่ะอยู่ประเทศไทยได้ แบบค่าใช้จ่ายไม่ต้องสูงนะครับค่าใช้จ่ายไม่ต้องสูง แล้วก็ในอนาคตนะครับ คุณก็สามารถ โอนสัญชาติหรือแปลงสัญชาตินะครับ โอนสัญชาติจาก มาเป็นสัญชาติไทยได้ตามสามีตามภรรยาอะไรอย่างเงี้ยครับ นะครับมัน ข้อดีมันอย่างนี้แหละครับ ที่พี่นิกกี้มองเห็นนะเพราะพี่นิกกี้มองว่ายังไงอ่ะ คุณมีสามีกับมีผัวมีลูกอยู่ที่เมืองไทยแล้วเนี่ยมีลูกมีผัวมีเมียอยู่เมืองไทยแล้วเนี่ยคุณก็ต้อง อยู่ที่เมืองไทยอยู่แล้วเพราะลูกคุณก็เกิดที่นี่อยู่แล้วคุณไม่กลับไปอยู่กัมพูชาเขมรพม่าหรอกใช่ไหมครับในชีวิตของคุณนะครับแต่ก็ไม่แน่นะครับถ้าพี่นิกกี้พูดผิดก็ต้องขอโทษด้วยมันก็มีบางคู่แต่พี่นิกกี้พูดว่าส่วนมากใช่ไหมคุณก็ต้องอยู่ประเทศไทยอยู่แล้วหนึ่งเพราะลูกคุณสังคมลูกคุณก็ต้องพูดภาษาไทยอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละใช่ไหมครับนี่แหละแล้วในอนาคตเนี่ย จดทะเบียนสมรสไปแล้วเนี่ยคุณสามารถโอนสัญชาติตามสามีโอนสัญชาติตามภรรยาไทยได้นะครับดียังไงล่ะ ถ้าผู้หญิงเป็นต่างด้าวต่างชาติใช่ไหมครับก็ ถ้าคุณจดทะเบียนสมรสเรียบร้อยแล้วคุณก็เป็นสามีภรรยาแบบถูกต้องตามกฎหมายแล้วคุณก็สามารถเอาชื่อเข้าทะเบียนบ้านได้คุณก็สามารถขอวีซ่าคู่สมรสในประเทศไทยได้นะครับ ฝ่ายชายล่ะฝ่ายชายถ้าคุณจดทะเบียนสมรสเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณก็ สามารถยื่นขอโอนสัญชาติไทยได้นะครับ จริงๆแล้วฝ่ายชายที่ยื่นขอสัญชาติไทยนะต้องมีฐานเงินเดือน 80,000 แต่ถ้าเกิดว่าคุณจดทะเบียนสมรสมีลูกมีเมียอยู่ที่ประเทศไทยเนี่ยครับเขาลดให้กึ่งหนึ่ง ก็คือ 40,000 นะครับและได้แค่ 40,000 เท่านั้นนะครับแล้วก็ อีกบั้นปลายก็สามารถยื่นขอสัญชาติไทยได้ นะครับประมาณนั้นเนาะ มันดีเยอะนะจดทะเบียนสมรสดีมากๆครับดีมากๆมันทำให้คุณลดค่าใช้จ่ายด้วย วีซ่าคู่สมรสแค่ปี 1,900 บาทไม่ต้องไปตรวจหมอไม่ต้องไป อะไรอ่ะเนี่ยเสียแค่ค่าวีซ่าคู่สมรสปีละ 1,900 บาทนะครับ เอาชื่อเข้าทะเบียนบ้านได้ด้วยถ้าเราขอวีซ่าคู่สมรสได้แล้ว เราก็เอาชื่อเข้าทะเบียนบ้านได้ด้วยได้ทะเบียนบ้านเล่มสีเหลืองใช่ไหมครับแล้วก็ หลายอย่างอ่ะหลายอย่างก็ลองไปศึกษาดูนะแต่ว่าที่นิกกี้ทำเนี่ยเพราะนิกกี้เล็งเห็นว่า มันสามารถอยู่กับครอบครัวประเทศไทยเนี่ยพ่อแม่ลูกได้แล้วในที่สุดแล้วก็สามารถแปลงสัญชาติได้ตามสามีทำไมต้องแปลงสัญชาติล่ะเพราะว่าหนึ่ง ถ้าเราจดทะเบียนสมรสไปแล้วเนี่ยเรายังใช้สัญชาติเดิมของเราอยู่อ่ะ <coughs> เขาเรียกว่าอะไรค่ารักษาพยาบาลอะไรมันก็แพงใช่ไหมมันก็แพงมันไม่เนี่ยแต่ถ้าเกิดเราได้เป็นคนไทยอ่ะค่าใช้จ่ายมันก็จะถูก สวัสดิการต่างๆนะครับ มันถามว่าเราผิดไหมมันก็ไม่ผิดนะเพราะเรามีลูกมีผัวแล้วกฎหมายเขาก็รองรับก็ไม่ผิดอะไรนะครับ นะครับ ครับผมอ่ะ นะเพื่อนๆแค่นี้แหละ ช่วยกันพูดคนละนิดคนละหน่อยเนาะนะครับโอเคไปแล้วสวัสดีครับ